สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่แม่เพลินดูดวงนะคะ วันนี้มีไพ่สำรับนี้นะคะ กับหัวข้อเขาคิดจะทำอะไรกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะแม่เพลินให้ไพ่ไหลเล่าเรื่องราวไปแล้วกันเนาะนำไปปรับใช้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ใครยังไม่ติดตามแม่เพลินติดตามไว้เพลินไว้ด้วยค่ะนะนำไปปรับใช้ อะไรที่ใช่ไม่สบายใจเอออะไรที่ใช่ไปปรับใช้ ถ้าไม่สบายใจไม่ตรงไม่เหมือนก็วางแม่เพลินไว้ตรงนี้ เขาคนนั้นคิดจะทำอะไรกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขา อันดับแรกแม่เปิ้ลขอดูความสัมพันธ์ก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ไพ่ขึ้นมา Ace of Swords นะคะ นะไพ่ขึ้นมาว่าหนึ่งดาบ เรากับเขาเดินทางมาด้วยกัน แต่ว่าระหว่างที่เดินทางมาด้วยกันนะคะ ลิ้นกับฟันเป็นเรื่องธรรมดา มี มีดอันนี้มันมีความบิ่น ดังนั้นบิ่นหมายถึงว่าอาจจะมีการกระทบกระทั่ง มีความไม่ค่อยไว้ใจกัน มีความไม่ค่อยเชื่อใจกันก็ได้ หรืออาจจะมีการทะเลาะกันอยู่ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้เป็นอย่างไรค่ะ ไพ่ขึ้น The Lover The Lover ตรงนี้แม่เพลินว่านะคะ มองว่าเรากับเขาเดินทางมาคู่กัน แต่ว่าการเดินทางมาคู่กันครั้งนี้นะคะ มีคนเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะเป็นไปได้ค่ะว่ามีคนเข้ามาเป็นรักสามเศร้าก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ ดังนั้นแม่เพลินตีอย่างนี้นะคะว่าไพ่จะบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามีคนเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นะคะ เป็นรักสามเศร้า แล้วตอนนี้ค่ะความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าเป็นอย่างไรบ้างไพ่ขึ้นมา Hermit นะคะแม่เพลินว่านะเขายังไม่ได้คลี่คลายอะไรทั้งสิ้น หรือว่าเขานิ่งเฉยยังไม่ได้แก้ไขสถานการณ์ หรือว่ายังไม่ปรับปรุงอะไรให้เราทั้งสิ้นเลย แล้วตอนนี้ตัวคุณรู้สึกอย่างไรบ้างคะไพ่ขึ้นมา The Judgment Judgment หมายถึงว่าเราพยายามเนาะ ทำความเข้าใจพยายามที่จะใจเย็นแล้ว พยายามที่จะประคับประคองคู่ของเราให้ไม่ไม่ไม่มีปัญหาหรือว่าแยกจากกันเราพยายามที่ที่จะประคับประคองแล้วตัวเราเป็นแบบนั้น แล้วเขาล่ะคะพยายามที่จะประคับประคองไหมไพ่ขึ้น Two of Cups ค่ะแม่เปิ้ลคิดว่าตัวเขาก็ไม่ได้อยากจะเสียเราไปเนาะดังนั้นจึงทำให้เขาต้อง Hermit คือความนิ่ง นิ่งคือไม่ไม่ไม่ตัดสินใจอยู่กลางๆกึ่งๆ ยังไม่ตัดสินใจอะไรเลยทั้งสิ้นอ่ะเขาคิดจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ซึ่งเป็นรักสามเศร้าให้กับคุณได้สบายใจบ้างหรือเปล่าคะ ดูจากหน้าไพ่นะคะ Five Wands ยังไม่ทำอะไรอ่ะแม่เปิ้ลว่าในช่วงนี้เขายังไม่ทำอะไรนะคะนะ อ่ะแล้วแม่เพลินถามว่าแนวโน้มข้างหน้าคิดจะทำอะไรให้กับเราไหมคะไพ่ขึ้นแปดถ้วยแปดถ้วยมันน่ะแม่เพลินว่าความสัมพันธ์น่ะมีการทิ้งระยะห่างคุยกันน้อยลง ดังนั้นแม่เพลินว่าเขาอาจจะยังช่วงนี้นะยังอาจจะต้องปลีกตัวออกไปนะคะแล้วก็เหมือนยังไม่ค่อยที่จะกล้าตัดสินใจอะไรนะคะแต่แม่เพลินว่าเขาก็ยังมีคุณอยู่ ดังนั้นความสัมพันธ์นี้ยังไม่ได้รับการคลี่คลายขอให้นำไปปรับใช้